เอยโยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมผมก็จะมาอ่าแจ้งข่าวด่วนนะครับผมสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆนะก็คือทาง จี ที เอ V เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนเพื่อนๆเข้าเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็น Steam Epic นะครับหรือว่าทาง Rockstar เองก็ตามนะครับก็จะมีการอัปเดตทั้งสิ้นนะเพื่อนๆแล้วก็จะมีโปรแกรมอันหนึงนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ตรวจจับคนเล่นโปรนั่นเองนะครับผมเพราะอันเนี้ยเรื่องการแบนเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับถ้าคนที่มีความรู้นะครับผมก็สามารถเม้นบอกไว้ได้นะครับผมสำหรับการแบนนะครับ ไอ้ตรงๆเอาตรงๆคือโปรแกรมนี้มันเป็นโปรแกรมที่ไม่ใช่ทาง Rockstar เป็นคนทำขึ้นมานะแต่ผมไม่แน่ใจว่าโปรแกรมนี้คือที่จะผมจะบอกคือมันไม่รู้ว่ามันแบนแค่เกมหรือว่าเขาจับได้แล้วแบนไปแบบ เขาเรียกอะไรอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เพื่อนๆอ่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับถ้าเขาแบนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือว่าในอ่าหรือมากกว่านี้คืออาจจะต้องซื้อคอมใหม่เลยทีเดียวถ้าใครอยากจะเล่นอีกนะครับก็ ต้องระวังนะครับผมเออระวังทำไมนะฮะ ระวังทำไมนะคือไอ้พวกเล่นโปรนะครับผมก็อาจจะลดลงบ้างอันเนี้ยผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟอินไว้นะครับอันนี้ผมมาลองนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ Public ครับเพื่อนๆมีคนทั้งหมดยี่สิบสองคนนะครับถามว่าใครโปรบ้างเอาตรงๆผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าที่สังเกตได้เลยคือไม่มีโลกคู่ขนานนะครับผมไม่มีออ t ติมัสนะครับไม่มีเอ่อออ t ติมุนไพรอะไรต่างๆนะครับผมไม่มีเลยนะฮะตอนนี้นะยังปกตินะครับไม่มีใครมาแกล้งเราอะไรอย่างงี้นะแบบไม่มีระเบิดบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะครับอันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟมาประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับผมก็มีแต่คนด่ากันแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็เอ่อบวกกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่มีแบบเฮ้ยไม่มีโปรนะอันนี้อันนี้ผมแบบย้ายมาสองเซิร์ฟแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเจอกันหรือเปล่านะแต่ผมบอกเลยว่า Public ยังโหลดนานเหมือนเดิมนะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่โปรนะไอการโหลดนานอะไรอย่างเงี้ยปกติเมื่อก่อนนะผมก็จะเข้าใจว่าเวลาเราโหลดนานเข้าเซิร์ฟ Public ไม่ค่อยได้เนี่ยเพราะว่ามันมีพวกเทพเจ้าอะไรแบบนี้คือเยอะนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย คือมันไม่มีนะครับเอ้าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้โดนแล้วนะครับโดนโปรเล่นแล้วนะครับนี่ครับรถใน map คือหายหมดเลยนะครับดูครับ <laughs> พูดปุ๊บคือรถใน map หายหมดเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นฝีมือของโปรนะครับคือจะบอกว่าไอการที่รถไม่มีบนถนนอย่างเงี้ยแสดงว่าอันนี้เป็นฝีมือโปรนะเพื่อนๆไม่ใช่ฝีมืออ่าไม่ใช่ปกตินะครับนี่นะเห็นไหมพอโปรหลุดออกไปหรืออะไรบางอย่างนะครับเห็นไหมรถมันกลับมาแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมรถมันกลับมาแล้วแสดงว่าน่าจะมีคนโปรนะครับผมแล้วก็น่าจะยังลองเล่นของอยู่แสดงว่าไอ้พวกโปรยังอยู่ได้นะแต่ไม่รู้ว่ามันโดนแบนหรือเปล่ามันถึงออกไปนะครับ ไม่อันนี้อันนี้อันนี้เราไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาแบนยังไงด้วยนะครับอันนี้มันเพิ่งเพิ่งใหม่อยู่นะเพื่อนเพิ่งอัปเดตเมื่อเย็นเองนะตอนที่ผมทำคลิปกล่องเนี่ยคือก่อนที่เราก่อนที่ผมจะลงไปเนี่ยคือมันยังไม่มีการอัพนะครับผมยังเข้าเกมได้ปกตินะไม่มีการลง ซอฟต์แวร์ป้องกันโปรอะไรอย่างนี้นะแต่นี่คือมีแล้วนะครับเออที่ทาง Rockstar นี้ก็ผ่านมาประมาณครบรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับเพิ่งจะปล่อยตัวป้องกันโปรออกมานะครับจริงๆควรจะปล่อยตั้งแต่ประมาณโอ้โห สามสี่ ปีแรกอะจริงๆตอนนั้นก็ถือว่าช้านะแต่อันนี้โคตรช้าเพื่อนคือแบบสิบเอ็ด ปีนะครับออนไลน์เปิดมาประมาณ เก้า ปีแล้วนะครับแต่ว่าผมอะ <laughs> ผมดูตั้งแต่แรกๆนะผมดูตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับแต่ว่าเราไม่เคยเล่นนะเพราะว่าสมัยก่อนเกมมันราคาสูงมากนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสซะเป็นแบบเป็นการเล่าย้อนอดีตแล้วกันนะครับแล้วก็บวกกับว่าโปรแกรมที่หลายๆคนเรียกร้องก็คือโปรแกรมป้องกันโปรนะครับผมมาแล้วนะก็ถือว่าดีเลยนะครับผมน่าจะดีสำหรับหลายๆคนบางคนชอบแบบเบื่อและเล่นคนเดียวนะครับอยากเล่น public อยากเล่นกับคนอื่นบ้างอยากวัดฝีมือนะครับแต่ว่ามันแบบเจอแต่พระเจ้าเจอแต่โปรใช่ไหมกลัวโดนแบนไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้าจะเข้ามานะครับอันนี้ผมก็ปกติผมก็ไม่ค่อยเข้ามาหรอกแต่ว่าอันนี้มันมีการอัปเดตไงผมก็เลยลองเข้ามาดูนะครับอันนี้ยังไม่เจอนะครับแต่เมื่อกี้มีการปิดรถไปนะครับแสดงว่าน่าจะมีโปรนะครับยังมีอยู่นะยังมีอยู่แต่ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะแล้วนะครับผมน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะฮะเออก็ถือว่าดีนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีอ่ะเออแม่งอัพเข้ามานะครับ เนี่ยดูดิขับรถเล่นชิวๆนะครับเขาก็บวกกันไปเขาก็ฆ่ากันไปไม่รู้มันโปรหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่โปรก็ได้นะเราก็ไปใส่ร้ายเขานะอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้นะครับเราไม่เห็นกับตานะฮะ ก็ถือเป็นอะไรที่ดีนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับกลับมาลองเล่น จี ที เอ V ออนไลน์กันดูนะครับก็น่าจะตอบโจทย์กันบ้างแล้วล่ะบางคนนี่เลิกเล่นไปเพราะว่าโปรล้วนๆนะครับเจอโปรก็หมดสนุกกันไปนะครับบางคนนี่ อ่าคนรู้จักกันหลายๆคนนี่ก็เบื่อเบื่อโปรนะครับผมแบบเจอบ่อยจัดก็เลยเลิกเล่นกันไปนะครับแต่ก็นี่ฮะผมได้เวลาแล้วกลับมาเล่นกันนะครับนี่ก็ครบรอบเก้าปีออนไลน์ด้วยนะฮะย้อนอดีตกันหน่อยนะฮะโอ้ผมนี่ตอนเด็กๆนี่ได้แต่นั่งดูตาปริบๆนะฮะโอ้โหไม่มีตังค์เล่นนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าลงไฟล์เดียวแล้วจบแบบทุกทุกวันนี้ที่เป็นนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นแผ่นเลยนะเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆทันกันไหมนะแบบแผ่นหลายๆแผ่นอะเมื่อก่อนแบบเกมมันใหญ่มากอะนะครับประมาณเมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนไม่ถึงร้อยนะเพราะเมื่อก่อนหกสิบนี่ถือว่าเยอะมากนะแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ยังแบบไม่ค่อยถึงนั่นเลยจริงๆแฟลชไดรฟ์มีร้อยยี่สิบกว่าก็จริงนะครับแต่ว่า มัน ไม่ค่อยมีใครเขาใส่ จี ที เอ กันนะเพื่อนๆคือมันหนักหนักเกินอะ แล้วแบบสเกลเกมในสมัยก่อนนะครับระดับนี้คือยังน้อยนะครับ โอ้สมัยก่อนนี่ถือว่า top top เลยนะครับผมสำหรับ จี ที เอ ห้า นะตอนนี้ก็ลากยาวมาเกือบสิบปีสิบกว่าปีแล้วนะครับก็ใกล้จะ จี ที เอ ภาคใหม่ใกล้จะมาแล้วแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมันนะครับก็เล่นภาคนี้กันไปก่อนนะเออใครแบบบางคนที่เลิกเล่นจาก FiveM เลิกเล่นจาก roleplay มาแล้วก็มาลองเล่น จี ที เอ V ออนไลน์กันดูนะครับก็จะได้ความสนุกไปอีกแบบนะครับ ผมบอกตรงว่าผม ไม่เคยเล่นนะไอ้ภาคภาคที่เพื่อนๆเล่นกันนะบางคนนี่เข้ามาถามกันเยอะมากว่าพี่เล่นเซิร์ฟไหนอะไรยังไงคือผมไม่ได้เล่น roleplay หรือ FiveM นะครับผมเล่นใน จี ที เอ V Online นะผมเข้ามาถามเยอะมากจนบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบนะขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่ามันเยอะมากคำถามแบบนี้นะครับเราก็อาจจะเลือกที่จะไม่ตอบนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาชี้แจงเพื่อนๆนะครับ เนื่องจากโปรแกรมนะครับไม่ต้องตกใจนะ ก็กดลงไปปกติ ถ้าเราไม่ได้โปรไม่ต้องกลัวครับ กดลงไปเลยเรายังไงเราก็ไม่โดนแบนนะครับ ยกเว้นเพื่อนๆเล่นโปรนะครับ อันนั้นก็ไปรับผลกรรมกันเอาเองนะ แล้วก็เรื่อง mod ภาพอะไรนี่เสี่ยงไหมบั๊กทองนะในคาโยเปดิโก้นะบางคนอาจจะถามนะครับ คือไอ้เรื่องบั๊กเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราไม่ไปยุ่งอะไรกับเกี่ยวกับเกมเนี่ย ผมคิดว่าไม่นะครับ อันนี้ในความส่วนตัวแล้วกันนะ อันนี้ผมพูดในส่วนตัวนะ คือไม่ แต่ว่าถ้าเราอ่านกฎของเกมที่ทำอะไรผิดที่มันนอกเหนือจากเกม อย่างเช่นการบั๊กอะไรเงี้ย ผมว่าคุณก็ยังมีสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุด วี พี เอ็น บั๊กนะครับ โปร mod ภาพ หรืออะไรก็ตามที่มันนอกเหนือกับเกมที่เขาลงมาให้ ผมคิดว่าอันนี้มีความเสี่ยงนะครับ ก็ ถ้าใครลงใครฝืนลงใครอยากเล่นก็งั้นคุณก็ต้องไปลั่งรับกรรมเองนะ คุณก็ลองไปซื้อเกมใหม่หรือว่าถ้าไม่ดีเลยก็อาจจะอุปกรณ์คอมเสียนะครับ ก็อาจจะต้องไปซื้อคอมกันใหม่เลยทีเดียวนะครับ ก็เอาตามนั้นนะครับผมอันนี้มาชี้แจงกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไง แล้วก็ใครมีความรู้เรื่องไอ้โปรแกรมที่มันอัพเข้ามาใหม่นี้ก็สามารถเม้นบอกไว้ได้ เหมือนผมเคยเห็นในเกมใดเกมหนึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เหมือนไม่มีโปรแกรมนี้แหละนะครับผมผมจำไม่ได้อันนี้เพื่อนๆมาลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับเราจะได้ผมจะได้ปักหมุดแล้วก็เอาความรู้ตรงนั้น ทิ้งไว้กับคนข้างหลังด้วยเผื่อบางคนเขามาดูคลิปนะครับก็สามารถมาดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆของเพื่อนๆเราได้นะครับผมเขาน่าจะช่วยเราได้เยอะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย